สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงวันนี้ลุงมอสจะมาอธิบาย 11 สวิตช์สกิลของปืนหนัก ปืนหนักเป็นอาวุธที่โจมตีระยะไกล damage ต่อเนื่องและรุนแรงสามารถติดตั้งโล่ได้แต่ต้องแลกกับการเคลื่อนที่ที่ช้าแต่ด้วย 11 สวิตช์สกิลในภาคนี้ทำให้ปืนหนักของเรามีความพลิ้วคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นเล่นได้หลากหลายรูปแบบถึงช่วงแรกๆจะเล่นรู้สึกยากไปสักนิดแต่พอใช้สกิลจนชำนาญแล้วก็บอกเลยมันพะยะค่ะเอาละยังไงคลิปนี้ลุงมอสขอพูดถึง 11 สวิตช์สกิลกันก่อนและก็เช่นเคยลุงมอสจะใช้ปุ่มของจอย PS4 ในการอธิบายนะครับ สกิลในภาค Sunbreak นี้จะมีทั้งหมด 5 แถวใหญ่ด้วยกันแต่ละแถวจะมีสกิลให้เลือกหลากหลายแต่เราสามารถเลือกได้แค่1สกิลเท่านั้นเมื่อพร้อมแล้วมาลุยกันทั้ง 11 สวิตช์สกิลกันเลย แถวที่ 1 มีสกิลให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Melee Attack การโจมตีระยะประชิดโจมตีด้วยอาวุธเป็นการโจมตีแบบทุบกระแทกสร้างความเสียหายที่น่าประทับใจและอาจทำให้เป้าหมายมึนงงได้หากมีการติดตั้งโล่การโจมตีเข้ามาจะสามารถบล็อกได้ด้วยการโจมตีสวนของเราในท่านี้ ต้องกดให้ถูกจังหวะนะครับแต่ถ้าว่ายืนเฉยๆแล้วหันโล่หามอน ก็กันได้ง่ายกว่านะ กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O แบบที่ 2 Tackle การใช้ไหล่กระแทกด้วยความแข็งแกร่งป้องกันการชะงักและกระเด็นถอยหลังมีประโยชน์มากในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหนีออกมาไม่ทันการการใช้ท่านี้ยังรับ damage อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องระมัดระวังในการใช้ท่านี้ด้วยรวมๆแล้วถือว่าดีมากครับใช้งานง่ายด้วยอีกอย่างถ้าเราโดนสกิลถึงจะปัดป้องการโจมตีได้แต่ตัวเราก็ยังติด stun ได้อยู่ดี กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O แถวที่ 2 มีสกิลให้เลือก 2 แบบด้วยกันแบบที่ 1 Mad Wyvern Snipe การยิงกระสุนพิเศษแตกต่างกันออกไปตามอาวุธสามารถกดใช้หรือเลิกยิงได้เมื่อใช้แล้วต้องรอเวลา cooldown ถึงจะกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งขณะถืออาวุธกดปุ่ม O จะเป็นการใส่กระสุนพิเศษถ้ากดปุ่ม O อีกครั้งจะเป็นการถอดกระสุนออกแต่จะไม่เสียพลังงานของกระสุนจนกว่าจะยิง กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O กระสุนจะมี 2 แบบด้วยกัน แบบยิงรัวๆและแบบ sniper ยิงนัดเดียวระเบิด แบบที่ 2 Healing Made Wyvern Snipe ยิงกระสุนพิเศษแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ละอาวุธกระสุนจะเบาลงและกับการดูดพลังชีวิตกลับเข้าสู่ตัวเรา กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O แถวที่ 3 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Charge Shot ทำให้ปืนของเราสามารถยิงกระสุนได้ 3 ระดับความแรงจะขึ้นอยู่กับระดับการชาร์จ กดปุ่ม L2 เพื่อเล็งจากนั้นกดปุ่ม R2 เพื่อชาร์จ เมื่อปล่อยปุ่ม R2 จะเป็นการยิง ทำให้กระสุนแต่ละนัดของเราทำ damage ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แบบที่ 2 Crouching Shot รูปแบบการยิงที่ใช้ท่าพิเศษ เพื่อลดแรงถีบกลับของกระสุนได้อย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ และกับการที่เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ การยิงกระสุนรัวๆ ปืนจะมีความร้อน ถ้าถึงขั้นปืนร้อนสุดจะไม่สามารถยิงต่อได้ ต้องรอตัวปืนเย็นลงก่อนถึงจะยิงรัวๆได้อีกครั้ง บางกระสุนจะยิงไม่ได้ กดปุ่ม L2 เล็ง กดปุ่ม R2 ค้างไว้จะทำการยิงแบบรัวๆ แถวที่ 4 มี skill ให้เลือก 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Counter Shot ทักษะการป้องกันโดยใช้ไว้บักดูดซับความเสียหายจากการโจมตีของ monster โดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆ แล้วจะตั้งป้อมปืนรอสวนกลับด้วยกระสุนที่รุนแรง แล้วกระโดดหลบถอยหลังออกมาใช้แมลง 2 ตัว reload เร็ว กดปุ่ม R1 บวกปุ่มสามเหลี่ยม จากนั้นกดปุ่ม R2 เพื่อยิงสวนกลับ แบบที่ 2 Counter Charger การดูดซับความเสียหายจากการโจมตีโดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เมื่อปัดป้องสำเร็จจะลดเวลาการชาร์จของ skill Charge Shot และลดระยะเวลาของ skill Crouching Shot ให้ปืนที่ร้อนกลับมาใช้ได้เร็วขึ้น กดปุ่ม R1 บวกปุ่มสามเหลี่ยมขณะถืออาวุธ ใช้แมลง1ตัว reload เร็ว แบบที่ 3 Rising Moon สร้างวงแหวนเป็นวงกลมทำให้เมื่อเรายิงกระสุนผ่านไประยะการยิงของเราจะยิงได้ไกลขึ้น กระสุนกระจายลูกซองเจาะเกราะ damage จะลดลง แต่ยืนยิงได้ไกลขึ้น ส่วนกระสุน normal จะไม่ลด damage แถมยิงได้ในระยะที่ไกลขึ้นเรียกได้ว่าเหมาะมากกับกระสุน normal แต่การใช้งานจริงอาจจะยากอยู่พอสมควร กด L1 บวกปุ่มสามเหลี่ยม แถวที่ 5 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Free Silver Glide ใช้ไวบักดึงตัวเองไปในทิศทางต่างๆ ขณะเริ่มออก skill สามารถป้องกัน skill บาง skill ได้ และสามารถกดปุ่มได้ 2 แบบ แบบที่ 1 เมื่อออก skill ไปแล้วกดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O จะทำการกระแทกโจมตีด้วยไหล่ 2 กดปุ่มสี่เหลี่ยมจะเป็นการเก็บอาวุธอย่างรวดเร็ว กดปุ่ม R1 บวกปุ่ม O เพื่อใช้ skill ใช้แมลง1ตัว reload เร็ว skill นี้ทำให้เราสามารถหลบหลีก monster เข้าออกได้ง่าย และทำให้ปืนหนักอย่างเราพลิ้วขึ้นด้วย แบบที่ 2 Setting Sun สร้างวงแหวน เมื่อเรายิงกระสุนผ่านเข้าไปจะเพิ่ม damage จำนวนฮิตของกระสุนบางชนิด ที่ลุงลองทดสอบก็จะเป็นกระสุนเจาะเกราะธาตุต่างๆนะครับที่เพิ่มจำนวนฮิตในการยิงเพิ่ม damage นะครับ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแต่ว่าการใช้งานวงแหวนเนี่ยก็ ยังยากอยู่พอสมควรเพราะว่า monster ไม่ได้หยุดนิ่งให้เราโจมตีได้ง่ายๆนั่นเองนะ จบกันไปแล้วกับ 11 สวิตช์สกิลของปืนหนักหวังว่าผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยลองเอาไปปรับใช้ประยุกต์กันดูสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเน้นเคาน์เตอร์หรือสายยิงรัวระเบิดธาตุหรือนักซุ่มยิงลุงมอสเชื่อว่าถ้าได้ลองมาจับปืนหนักเล่นให้เข้ามือกันแล้วอาจจะลืมอาวุธชิ้นอื่นไปเลยก็ได้และถ้ามีเวลาลุงมอสก็อยากจะนำเสนอสัก 2-3 รูปแบบให้ชมกันแต่ว่าช่วงนี้งานยุ่งซะเหลือเกินโอ้โห แต่ยังไงก็ต้องกลับมาลงให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนแล้วยังไงเหล่า hunter ทั้งหลายก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด love ไว้เป็นกำลังใจให้ลุงมอสนอนแมวด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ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 